นี่โอ้ นี่มีฟองบังลัน ตรงนี้มีพ่อแน่นอน 1,000,000% บังลันมาดู โล
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด มาให้แล้วทุกคนเลย หมดแล้วปลากัดที่บ้าน ชอบที่แล้วตัวใหญ่แล้วก็สวยๆ นั้น วันนี้มาไม่ลาวมา มาดูวันนี้เราจะได้สักกี่ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยกันเลยทุกคน จัดไปเจ๋งเป้งอะโตย ไปทุกคน แถวนี้น่าจะมีกันเนี่ย มึงเห็นป่ะ แต่ว่าหลังฝนตกพันนี้พี่เอ๋อน่าจะมีฟอง มีไหม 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 มี มึงพี่เอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูว่าเจอฟองไหม มาเลยดิ แดดสวยวันนี้ทุกคนเออ มีฟองกันลองพี่เอ๋อ มาเลยดิ มาที่บังเอียดมาที่นี่ประจำเพราะว่ามันปลามันสวยตัวใหญ่แล้วก็มันดีด้วยทุกคน มันหรอย บังลัน ใส่น้ำเลย ใส่น้ำเลย บังลันใส่น้ำเลย ตรงนี้น่ามีบังลันเออ นี่รอยเลงช้อนเตียนหมดเลยนี่ เออ ไม่รู้มาก่อนหน้านี้เปล่า อัลลอฮฺอักบัร ล่าสุดเลยนี่หว่า ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ครั้งแรกก่อน บังฟิต เพราะว่าเลงรอยมา เลงมาตักแล้วเลยตรง อ๋อ น้องฟิต ตัวแรก แมว
ร้อนละ
จริงเหรอฟิต ร้อนเหรอ เฮ้ย ระดับบังฟิต อย่าร้อนเลย จริงเหรอ อ๋อ ไม่ได้บังฟิต หมดแล้วเหรอ มีปลิงเลยนี่ พอช้อนถึง รอยเลงมาก่อนเราเลยบังลันเออ นั่นนะบังลันได้มาแล้ว ตัวเมียแม่พันธุ์ เอาไหม ไม่เอา เอาผู้ดู ตัวนี้นะ อุ้ย ไหนปลิง
วิ่งเดี๋ยววิ่ง
โอ้ โอ้ รอปลิงเยอะๆ หมดทุกคน อะไรตรงนี้ดิ อุ๊บ เนี่ยมีฟองมึงฟิต เงียบกริบเลยนี่ปลิง ลงไปตามปลิงนะพี่ จริงเหรอ ตรงนี้มัน เยอะๆ เลยบังลันเออ นั่นนะบังลัน มาแล้ว
ตรงนี้มี
มีเหรอ แจ้งๆ เลยเหรอ มาเนอะ ตรงนี้เหรอบังลันวะ
ใช่
บังลันมาแจ้งๆ ตรงนี้ น่ามีเลยว่ะ มีจริงอะไรบังลันเออ หมดแล้วไหมบังลัน
หมดแล้ว ของนู้น
เรียบร้อย หมดแล้วนี่คือเขามากองก่อนเลยใช่ไหม มาลั่น
ไม่มีสักตัว
หรือว่าเรามาผิดคาดแล้วมั้งเหรอ มาลั่น มาลั่น หมดแล้วเพื่อ ปิดเหลี่ยมแล้วรองแล้วเหรอรอบนี้ ฮะ อุ้ย ส่งเดียวเลยไหม ท่าเดียวเลยนะ
เดินไปได้ไหม มันจะไปตัดได้
บังลานเจอแล้วตัวหนึ่ง
นี่จากลั่นจ้าเอามาเดี๋ยวตักอีก
เอาก่อนบังลานตัวนี้เพราะแม่พัน ตัวดีเลย นี่ก่อนปลาสมกับปลาหม้อได้เลยนี่ ไงนั่นบังลานตรงนี้เรามีปลาตรงนั้น ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะมีพ่อมันเห็นปะ ไม่รู้โอ้นี่มีโครงบังลานตรงนี้มีพ่อแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ บังลานมาดูโล พ่อจริงบังลานนี่ มัน นี่ยัง พ่อจริงเหรอใส่เลย โอเคเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหผ่านของแท้คู่นี้
กวางเก็บ
พาไปถมต่อได้จัดไปยิงเป้งไป ของแท้มัน หลีกเร็ว หลีกเร็ว ของแท้ตรงนี้ มันเห็นพัดวังนิดเดียว ตรงนี้น่ามีนะ ฮะ
ให้ตักอะไรตรง
เคยตักเหรอมึงคิดเหรอ โอ้โหไม่มีจะวางไปผมคิดตักแล้วเหรอ ผมคิดตักได้อะไรอ่ะ จริงเหรอ ปัดวางเดียวทุกคน ตรงนี้น่ามียิงพิษ เอาอะไรอ่ะ เต็มเลยทุกคน
โอ้โหเลือดออกเลย
จริงเหรอ
ตัวกันน้ำ
ใครโดนอ่ะ มาดูที่รับบางวันบางรันว่า ตรงนี้กับพวกนี้เอาหมดเลยนี่
ตามเตียน
โอ้เตียนหมดเลย ไม่รู้
เตียนมันแล้วเว้ย
มาตามใครไม่รู้
เตียนมันแล้ว
โอ้โหวัน
งานเลี้ยง
ได้ไหมพี่อ่ะ
ไม่ได้
ได้เหมือนว่าเหมือนตึง นี่นะ
ได้ตังค์ได้ตัว โอ้ยทุนทำไม
นั่นไงวิทย์เห็นไหม
น้ำดำปิดปีเลย
ปิดปีเลยไหม
ไม่ปล่อยมัน
ฮะ ไม่ไปตามเอาเหรอ ว้าวมันว้าว ปืดลงมัน เมียท้องแล้วตัวนี้ โคตรตึงอ่ะ เนี่ยมันได้มาคู่หนึ่ง เอาไปก่อน โคตรตึงของมัน ได้แล้วมัน พาเมียท้องเลยตัวนี้ นั่นนะ โล่นั่นหลายตัวเราตรงนี้ เล็กเองแต่ว่า เงียบโคตรตึงอ่ะทุกคนดู ช้อนแบบ ดิจิตอลว้า ร้อนไหมมัน ไม่เหลือ เงียบว่าฝั่งนู้นน่ามีปลา กว่านะ ฝั่งนี้มันธรรมดาเกิน ฝั่งนั้นเหรอ ฝั่งนั้นก็น่าจะมีแต่ว่าตรงนี้น่าจะของแท้กว่า มันอยู่ที่สูตรมันไปดู สูตรจริงทุกคนน้ำร้อนปิงเลย
ร้อน รถกับผับ
ใช่วิท
ควรใส่แล้วมันลุ่ม
โอ้โหทุกคนมังฟิตดู ปลิงขอบ
เชี่ย
ขอบกูดไว้ทุกคน
เฮ้ย
อะไรวิท
ใจเย็นร้อนมีแล้วเสียว
อ๋อเสียวเสียว เฮ้ย
ในจีเนี่ยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่ชื่อ
ชิวๆไม่กลัวใช่ไหม ตรงนี้มีไหม
อย่างเงี้ย ไม่มีน้ำ
ฮึน้ำปืด
น้ำ
ตัวเมีย
น้ำมันปื้ด
ตัวเมียเหรอ เราจะเอาผู้มันได้เมียพอเราจะเอาเมียมันได้ผู้
ทานเลยนะ
ไม่ไปไหนได้ด้วยตอนนั้น โอ้ไม่ไปไหนจริง จับใส่ถุงเสียเดี๋ยวผมไม่ไปไหน เอาเขาไม่ไปก็มาเอาถุงไปเลย สวยเกิน ดูผลงานก่อน
เดี๋ยวเอา
ใช้ได้ผ่านไหมมันวะ จัดไปจริงเป้ง
ห้องแดง
วิ่งกับเรานี่เราว่าอะไรลุง
โอ้ นี่ห้องแดงตัวนี้ห้องแดงห้องแดง
หมดแล้วดำนั่นเลย ย้ายมาได้เลย
ไป
โอเคทุกคนปิดจ็อบ ไปเอาพอประมาณพอ เพราะว่าทำว่าได้เอามาเลยพี่ดูผลงานก่อน ที่เลย
เดี๋ยวนั่นไปที่อยู่ให้เลย
สรุปผลงาน ได้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรคลิปอื่นเพราะมึงเห็นแล้วมักสวยจริงเป้งจะไปปืด